โรงเรียนบ้านน้ำริน ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 โรงเรียนบ้านน้ำริน มีข้อจำกัดในการเรียนค่อนข้างสูง จากการสำรวจข้อมูลพบว่า สัดส่วนของครัวเรือนที่มีคอมพิวเตอร์ค่อนข้างต่ำ และยังสะท้อนให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำสูงในการเข้าถึงอุปกรณ์ดิจิทัล สถานศึกษาจึงมีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On-Hand ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยใช้ชุดกิจกรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในรูปแบบน้ำรินโมเดล ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการกำหนดการจัดการเรียนการสอน วางแผนในการจัดการเรียนการสอน โดยร่วมการศึกษาวิเคราะห์หลักสูตร ศึกษาตัวชี้วัดที่ต้องรู้ เพื่อใช้ประกอบในการทำชุดกิจกรรม ผู้บริหารสถานศึกษา ประสานงานกับบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูมีการจัดทำชุดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาที่ตนเองรับผิดชอบ โดยศึกษาตัวชี้วัดที่ต้องรู้ เพื่อลดกิจกรรมและใบงานของนักเรียน ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการวางแผนการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบริบทและสถานการณ์ เพื่อคงสถานะความรู้ปรับพื้นฐาน และเรียนล่วงหน้าไปพร้อมๆกัน ผู้ปกครอง ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของสถานศึกษา และดูแลนักเรียนในช่วงเวลาที่นักเรียนทำชุดกิจกรรม ดำเนินการกำกับดูแล กำกับ และติดตามการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศ ติดตามผล ตรวจสอบ การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยจัดการเรียนการสอนแบบ On-Hand เป็นหลัก คือจัดทำใบงานให้กับนักเรียน เป็นลักษณะแบบเรียนสำเร็จรูป ให้นักเรียนรับไปเป็นชุด ไปเรียนด้วยตัวเองที่บ้าน โดยมีครูให้คำแนะนำผ่านช่องทางการสื่อสารด้วยแอปพลิเคชัน เช่น LINE Facebook หรือให้ผู้ปกครองทำหน้าที่เป็นครูคอยช่วยเหลือ เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนได้อย่างต่อเนื่อง โดยการสอนสอดแทรกการเรียนการสอนแบบ On Air ผ่านระบบมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV มีการเรียนแบบออนไลน์ ครูผู้สอนทำการสอนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams Zoom Google Meet การเรียนการสอนแบบ On Demand โดยครูจัดทำวิธีการสอน สื่อ CAI วิดีโอชุดความรู้ ส่งให้นักเรียนผ่านช่องทางแอปพลิเคชันที่ใช้ในการสื่อสาร เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On-Hand ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยใช้ชุดกิจกรรม โรงเรียนบ้านน้ำรินสามารถจัดการเรียนการสอนได้ครบทุกคน โดยมีครูคอยแนะนำช่วยเหลืออำนวยความสะดวก เพื่อให้นักเรียนได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องดังประโยคที่ว่า สถานศึกษาหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้